สวัสดีชาว BumpupDaily ทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมทำคลิปแบบ Daily นะคือทุกวันเลยนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อของช่อง BumpupTV ในปี สองพันสิบเก้า ครับคือโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อของผมเนี่ยนะถ้าย้อนกลับไปสักประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วตอนเริ่มทำแบบช่องแรกๆเลยผมก็จะใช้โน้ตบุ๊กนะครับตัวหนึ่งเป็นโน้ตบุ๊กของ Sony แล้วก็ลงโปรแกรม Sony Vegas ไปแล้วก็ตัดต่อแบบง่ายๆเลยครับไปถ่ายมาแล้วก็ตัดต่อคือทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดเก่งอะไรนะแต่ว่าอาศัยเครื่องมือเนี่ยที่มันช่วยในการตัดต่อให้ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับก็ดูคลิปของผมนะผมจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าผมทำเองตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วก็มาตัดต่อเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแต่หลักๆก็อยากให้คนเนี่ยดูในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆนะฮะเรื่องการรีวิวโทรศัพท์หรือว่าท่องเที่ยวของผมนั่นแหละคือเริ่มแรกเลยผมใช้ Windows นะครับแล้วก็ใช้ Sony Vegas แล้วก็ใช้มาประมาณสักสองปีก็ตัดมาเรื่อยๆจนกระทั่งตัว Windows หรือว่าตัวโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยปกติก็ใช้ทำงานด้วยนะครับก็เริ่มที่จะช้าลงเรื่อยๆนะฮะแล้วเวลาที่ผมตัดคลิปยาวๆเนี่ยมันใช้ในใช้เวลาในการ render ค่อนข้างนาน render ก็คือการทำคลิปทั้งหมดที่ตัดต่อเนี่ยให้เป็นคลิปคลิปเดียวนะฮะคือนานมากคือประมาณว่าถ้าเกิดว่าทำเราทำคลิปประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ยผมใช้เวลา render เนี่ยนะครับประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งคือนอนหลับไปเลยแล้วตอนนั้นเน็ตก็จะช้ามากนะเวลาจะลงคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยโหนอนไปตื่นหนึ่งฮะตอนเช้ามาบางทีถ้าเกิดว่าลงไม่ได้เนี่ยก็ต้องลงใหม่ใช้เวลาอีกก็คืออ่ะผมเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดในส่วนของคอมและก็โปรแกรมการตัดต่อฮะตอนนี้ก็ดูนะครับตัว Windows นะครับดู Windows ไว้ว่าเอ้ยอยากใช้เป็นพวก Premiere Pro หรือว่าจะเลือกใช้ที่เป็น MacBook นะครับตอนนั้นใช้ MacBook ไม่เป็นเลย จะใช้ MacBook แล้วก็ใช้ Final Cut อ่าพอเข้าไปดูแล้วเอ้ยผมว่า Final Cut เนี่ยมันน่าสนใจแล้วมันก็ใช้งานไม่ยากแต่เราไม่มี MacBook และเราก็ไม่เคยใช้ MacBook มาก่อนนะฮะคือก็เคยไปดูดูคนอื่นเขาใช้ให้มันใช้งาน ยากนะเนี่ยดูว่ามันไม่ค่อยคุ้นเคยแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าความไม่คุ้นเคยครั้งนั้นแหละทำให้ผมได้ลองนะครับแล้วเราก็ลองเสี่ยงซื้อ MacBook ตัวนี้มาครับซึ่ง MacBook ตัวนี้เนี่ย เป็น MacBook ที่เรียกว่า รุ่นเด่นราคาดิ่งนะฮะผมไปซื้อมาที่ร้านที่หนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยเอารุ่นที่เป็นตกรุ่นมาขายนะครับนี่ก็เป็น MacBook ที่หน้าจออยู่ที่ สิบห้า นิ้วเป็น Retina นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะนี่คือรายละเอียดของสเปคของเขานะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นสเปคที่แบบว่าเออเริ่มต้นมากๆซื้อมาตัวนี้ราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะฮะก็ได้เป็นตัว Core ไอ เจ็ด ซึ่งเหมาะมากกับการตัดต่อวิดีโอนะครับตัวนี้เป็น แรม แปด นะ น่าจะเพิ่มแรมไม่ได้แล้วล่ะอ่าแล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็น solid state นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็นการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce จี ที หกห้าศูนย์ ซึ่งตอนนั้นไม่รู้หรอกว่ามันใช้งานได้เป็นไงบ้างนะครับ แต่ว่าก็เออมันน่าจะเหมาะกับการทำกับ Final Cut นะครับ Final Cut นะครับ แล้วก็ผมเองก็เลยลองลง Final Cut ไปเวอร์ชั่นแบบแรก ๆ ที่ผมลง แล้วก็ได้ลองตัดต่อดู ปรากฏว่า เฮ้ย มันเฮ้ยมันโอเคเหมือนกันนะสำหรับการตัดต่อกับ Final Cut แล้วผมสามารถที่จะ render ได้เร็วมากขึ้นนะ ปกติ render เป็นชั่วโมง ตอนนี้ผม render ถ้าเป็นไฟล์ของ Apple ไม่ถึง สิบ นาที เสร็จแล้วคุณผู้ชมครับทำคลิปได้เร็วมาก และวันนี้เนี่ยฮะผมก็บอกว่า เฮ้ย เราต้องทำการอัปเกรดตัว Mac ของเรา Mac ของ โอ เอส ของเราเนี่ย ซึ่งปกติก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยอัพเลย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเครื่องมันช้า เพราะเครื่องมันเก่าแล้วไง เมื่อเช้านี้ผมเลยจัดการอัพไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ได้ได้ดูเนี่ยเวอร์ชั่นของการอัพ Mac ของผมเนี่ยนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งสี่จุดสอง หรือว่า Mac โอ เอส Mojave Mojave เนี่ยนะครับ ถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะ เป็นตัวที่เฮ้ยมันมันมันโอเคมากๆคุณผู้ชม คือถ้าผมไม่ได้อัพตัวนี้นี่มันมันจะเขาเรียกว่าผมจะใช้ตัวที่เป็นตัว Final Cut ตัวใหม่ไม่ได้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลงนะครับ Final Cut ตัวใหม่ ตัวนี้ Final Cut ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าลิขสิทธิ์แท้เลยเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ ซึ่งถ้าสำหรับคนที่ใช้อย่างถูกต้องเนี่ยแนะนำว่าซื้อไปเลยหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาเรียกได้ว่าเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Final Cut ผมกำลังหา Final Cut เปิดให้ดูอยู่นะฮะ ก็คือผมก็จัดการอัปเกรดนะครับตัวที่เป็นตัว โอ เอส Mac ของผมแล้วก็ลง Final Cut ซึ่งเป็น Final Cut ฟังก์ชันหรือเวอร์ชันที่ สิบจุดสี่ นะฮะ เดี๋ยวผมดูให้นิดนึงว่าเป็น สิบจุดสี่ ซึ่งมันเฮ้ยเออเป็น สิบจุดสี่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น สิบจุดสี่หนึ่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยตัดวิดีโอได้ถึงระดับ ห้า เค โอ้โห เดี๋ยว ปีนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นทำคลิปนะฮะ และแน่นอนว่า สี่ เค เนี่ยผมว่าเด็กๆไปละ ห้า เค กำลังมา เดี๋ยวจะจัด ห้า เค ให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะฮะ แต่จอที่บ้านยังเป็น Full เอช ดี อยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมที่ผมแนะนำในปีนี้นะครับสำหรับคนที่จะทำ YouTube หรือว่าช่องอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเอาง่ายสุดเลยนะ Final Cut กับ MacBook มันเป็นการเริ่มต้นที่ผมว่ามัน perfect มากๆเลยทีเดียว เคยไปถามร้านนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows นะก็เขาก็บอกว่าถ้าเกิดต้องจัดสเปคสำหรับการตัดต่อวิดีโออย่างเทพเลยนะแสนหนึ่งอ่าประมาณแสนหนึ่งนะครับ ถ้าไปดู MacBook แสนหนึ่งก็ผมว่าเออก็อาจจะประมาณแสนหนึ่งพอกันแหละ แต่ว่าผมว่าต้องถามว่าความเสถียรความใช้งานง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังให้ MacBook กินขาดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้สิ่งที่แนะนำก็อยากให้ถ้าเกิดพอมีเงินนะครับ ก็ลองหา MacBook ที่เป็นรุ่นเด่นราคาดิ่งก็ได้นะครับ รุ่นนี้มันตกรุ่นนิดนึงแต่อยากให้เป็น ไอ เจ็ด ไอ ห้า ผมว่าพอไหวแต่ว่าผมว่า ไอ เจ็ด เนี่ย perfect มาก ๆ เลย แล้วก็ใช้กับโปรแกรม Final Cut นะครับ ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะได้ดูอะไรใหม่ ๆ จากช่องของ BumpUpTV แน่นอนกับโปรแกรมแบบนี้ครับ โอเค คลิปนี้ยาวไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคนที่อยากทำคลิป หรือว่าอยากลองตัดต่อ อันนี้ก็น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ ราตรีสวัสดิ์วันนี้ก็ประมาณสักเกือบสามทุ่มนะฮะ ตอนนี้น้ำหนักผมลดลงมาประมาณ สอง ขีดนะฮะเหลือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอ้ย เออ ใช่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ สู้ๆนะครับผม บ๊ายบาย